ด้านแล้ว เย้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Yoyostory Channel ค่ะ ในคลิปนี้น่าบานมากนะคะ โยก็อยากจะมาบอกข่าวดีทุกคนว่าโยต่อวีซ่าถาวรสวีเดนได้แล้วนะจ๊ะ ระยะเวลาการรอของโยนะคะหนึ่งเดือน สามวัน เออ แล้วก็ได้อีเมลมาแจ้งว่าผ่านแล้วนะ ก็นัดวันแล้วก็ไปถ่ายรูป แล้วก็ไปประทับ fingerprint นะคะ ที่ immigration ที่เมืองใกล้ๆ ใกล้ที่สุดเนาะวันนี้โยก็จะมาแบ่งปันว่า โยเตรียมเอกสารยังไง และมีเทคนิคอะไรที่อยากจะฝากเพื่อนๆในวันนี้ ตามประเพณีเช่นเคย เพราะการที่ฉันได้รับสิ่งดีๆมาดิฉันจะต้องส่งต่อให้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดซองพร้อมกันเลยจ้า การ์ดก็จะมาแบบนี้นะคะ วันที่ให้เราแล้วก็เขาก็จะมาบอกว่า เอ้ย นี่อะไรเขาส่งอะไรมาให้นะคะ เขาจะอ่านว่ามันคือการ์ดอะไรแล้วการ์ดก็จะมาแบบนี้ เย้ ดีใจมากๆเลยเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเตรียมเอกสาร อ่าของเทคนิคของโยประสบการณ์ตรงเนาะ แล้วก็ไปทำในเว็บยังไงนะคะ เดี๋ยวโยจะเล่าให้ฟัง การต่อวีซ่าถาวรของประเทศสวีเดนเนี่ยต้องมาจากการที่คุณน่ะอยู่อาศัยในประเทศสวีเดนมาแล้วนะคะ คือถือ ยู ที วีซ่าสวีเดนมาแล้ว สอง ปีถึงต่อได้ไม่ใช่อยู่ดีๆอยากต่อก็ต่อ ถ้าจะเป็นวีซ่าถาวรสวีเดนเนี่ยเราก็ต้องอัปเดต คือเราต้องต่อทุกๆห้าปี เพราะว่า เราไม่ใช่คนสวีเดนเนาะ ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตทีหลังนะคะ เราก็แค่รู้ต่อครั้งแรกเนี่ยเราต้องส่งเอกสารของผู้ที่รับรองเรามา คนเดียวกันกับที่พาเรามาอยู่อาศัยสองปีด้วยนะ เพราะว่า หัวใจหลักๆของวีซ่าถาวรก็คือว่าเขาแค่อยากรู้ว่าคุณยังอยู่ดีกับคนที่รับรองคุณมา ตอนที่คุณให้การไว้ครั้งแรกอยู่หรือเปล่า ง่ายๆคือรักกันดีอยู่หรือไม่นะคะ การยื่นนะคะ โยแนะนำให้ยื่นออนไลน์ต้องสแกนเป็นไฟล์รูปภาพหรือ พี ดี เอฟ เตรียมไว้เพื่ออัปโหลดนะคะ อันนี้การอัปโหลดเป็นขั้นตอนหลังจากที่คุณกรอกเอกสารนะคะ เรียบร้อย แนะนำให้ยื่นออนไลน์ หลังจากนั้นคุณก็ไปดาวน์โหลดฟอร์ม นะ ที่จำเป็นต้องกรอกในเว็บ ลิงก์เนี่ยให้ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็กรอกในคอมพิวเตอร์นะ อยากจะบอกเพราะเรายื่นออนไลน์ไง เราต้องทำในคอมพิวเตอร์หมดเลย แนะนำให้โหลดมาทุกฟอร์มเลยค่ะ ถ้ามีเด็กก็เอาโหลดเด็กมาด้วย ไม่มีเด็กไม่ต้องโหลดมานะ เอาทุกฟอร์มเลย จะดีที่สุด จะแบบ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เอกสารเราและผู้รับรองต้องเตรียมเพื่อสแกนก็คือ พาสปอร์ต หน้าที่มีรูปถ่ายแล้วหน้าที่มีสแตมป์ทุกหน้า ทั้งเราและผู้รับรอง ต่อมา Personbevis ขอได้ฟรีนะคะ หรือปริ้นออกมาได้เองเลย ตามหน้าเว็บนะคะ เราสามารถทำได้เพื่อจะบอกแหล่งที่อยู่อาศัยของเราได้ชัดเจน ยู ที Visa Card อันเก่าของเราเนี่ยสแกนไปด้วยนะคะ แล้วก็เงินค่าธรรมเนียม สองพัน โครนที่เราจะต้องจ่ายเพื่อเป็นค่าธรรมเนียมในการต่อวีซ่านะคะ แค่นี้ค่ะ เอกสารหลักๆ โยทำแค่นี้เพราะคุณต้องรู้นะคะว่า ถ้าคุณเปลี่ยนผู้รับรองนะ ที่ไม่ใช่คนเดียวกันที่พาคุณมาอยู่สวีเดน สอง ปี คุณจะต้องกลับไปใช้ ยู ที Visa อีก สอง ปีนะคะ คุณจะไม่ได้ถาวร และไม่จำเป็นจะต้องส่งเรื่องเรียนหรือเรื่องงาน ถ้าอยากส่งก็ส่งได้ เพราะว่าหัวใจของการอยู่วีซ่าตรงเนี้ย คือการเขาอยากรู้ว่ายังอยู่กับผู้รับรองไหม ยังอยู่ดีด้วยกันอยู่หรือเปล่า เขาไม่ได้อยากรู้ว่าคุณเรียนหรือคุณทำงานอะไร มันไม่ใช่หัวใจของการขอวีซ่าเพื่อจะต่อวีซ่า โอเคปะ เออ เนี่ย คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์นะคะ โยก็มีบริการรับยื่นขอต่อวีซ่าถาวรสวีเดน รับแค่เคสไม่เปลี่ยนผู้รับรองนะคะ ราคานี้รวมส่งเอกสารแบบลงทะเบียนกลับแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนที่ทำอาจจะมีการโทรคุยกันบ้างนะคะ เพราะว่าโยทำตั้งแต่สแกนเอกสารรวมทั้งกรอกในคอมพิวเตอร์ให้เลยนะคะ ไม่รวมค่าธรรมเนียมนะ ส่งที่คุณต้องจ่ายเอ่อ immigration อันนี้เป็นค่าบริการของโยต่างหากนะคะ สามารถติดต่อโยที่ได้ที่ inbox page Line แอดใต้คลิปหรือ Facebook ส่วนตัว สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย